ค่ะ เราก็จบเรื่องคำนามกับคำสรรพนามไปแล้วนะคะ ต่อไปที่พี่จะสอนคือเรื่องคำกริยาค่ะ คือ verb verb หรือคำกริยา ไว้ใช้แสดงอาการหรือการกระทำค่ะ ซึ่งมันจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ได้แก่ finite verb คือกริยาแท้ non-finite verb คือกริยาไม่แท้ และ helping verb ค่ะ ไว้คือกริยาช่วย ซึ่ง สาม ตัวนี้พี่ก็จะแบ่งอธิบายเป็นชนิดชนิดไป finite verb จะแบ่งออกเป็น transitive intransitive และก็ linking verb ส่วน non-finite จะแบ่งเป็น infinitive with to infinitive without to gerund และ participle ส่วน helping verb พี่จะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดคือ primary กับ secondary ซึ่ง primary ก็จะแบ่งเป็น verb to be verb to do verb to have ส่วนแบบ secondary คือพวก modal นะคะ ซึ่งน้องอาจจะฟัง โอ๊ย มันดูเยอะจัง พี่จะค่อยๆเริ่มอธิบายเป็นทีละอย่างไปนะคะ จะไม่มีการตีกันสับสนแน่นอนค่ะ มาดู verb ชนิดแรกกันนะคะ ที่พี่จะพูดคือ finite verb ค่ะ finite verb คือกริยาแท้ กริยาแท้กริยาแท้นี้จะผันตาม ประธาน คือ singular หรือ plural แล้วก็ผันตาม tense แล้วก็ voice พวก active voice passive voice ค่ะ กริยาแท้นี้ finite verb คือกริยาแท้น้องต้องดูให้มันผันตามประธานคือ singular หรือ plural เอกพจน์หรือพหูพจน์ สอง คือผันตาม tense tense พวก present simple past simple present perfect อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ สาม คือ voice คือ passive voice หรือ active voice ค่ะ active voice หรือ passive voice ซึ่งพี่ก็จะอธิบายในต่อไปนะคะ ตอนนี้น้องก็อย่าเพิ่งงง ที่จุดที่เขาไว้หลอก error คือ น้องต้องหากริยาแท้ แล้วน้องต้องดูว่ากริยาแท้อะผันตามประธานถูกไหม singular หรือ plural ถูกไหม เช่นคำว่าสมมติประธานเป็น he he ถ้าเป็น he are เราก็เอ๊ะ he มันเป็นคนเดียวนี่นา จะใช้ are ได้ไหม เพราะฉะนั้นต้องเป็น he is น้องก็ต้องแสดงว่าอ่านี้มันผิดแล้ว น้องก็ต้องดูตามประธานให้ถูกนะคะ ซึ่ง finite verb กริยาแท้นี้จะมี สาม ชนิด คือ transitive transitive คือ verb ที่ ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่า สกรรมกริยา คือ verb ที่ต้องการกรรม need object ต้องการกรรม เช่น he kicked the dog เขาเตะหมา he kick ถ้าถ้าเราพูดว่า he kick อย่างเดียวเขาเตะ เตะอะไรเราไม่รู้แสดงมันต้องการกรรมค่ะ คือ he kicked the dog หรือ I read ฉันอ่านอะไร ก็คือ I read the newspaper หรืออะไรพวกนี้ ต่อไปเป็น intransitive verb คือ verb ที่ไม่ต้องการกรรมค่ะ คือไม่ need object เช่น the bird fly นกบิน ก็ไม่ต้องบอกว่านกบินมีกรรมอะไร มันไม่สามารถใส่กรรมได้ หรือ he walk เขาเดิน ก็ไม่สามารถใส่กรรมได้ คือ intransitive verb เป็น verb ที่ไม่ต้องการกรรมค่ะ ซึ่งถ้าบางอันเขาอาจจะใส่มาทำให้มันแบบเกินเกินมา น้องก็จะเข้าใจว่าอ้าตรงนี้มันผิดนี่เอง เพราะว่ามันไม่ต้องการกรรมแล้วจะมีกรรมขึ้นมาทำไม แบบที่สาม สองแบบแรกนี่คือ verb ที่ต้องการกรรมไม่ต้องการกรรมพี่จะไม่ค่อยเน้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานมาก พี่ที่พี่จะเน้นคือ helping เอ๊ะ ที่พี่จะเน้นคือ linking verb ค่ะ อันนี้พี่พิมพ์ผิดค่ะ คือ linking verb คือ verb ที่ทำหน้าที่เชื่อมประธานกับ noun หรือ adjective ที่ตามหลัง ให้เป็นหนึ่งเดียวกับไอ้ประธาน พอน้องรู้จักคำว่า link ใช่ไหมคะคำว่า link ก็คือคำว่าเชื่อม linking verb คือ verb ที่ใช้เชื่อมค่ะ linking verb เขียนหน้าที่นิดนึง ใช้เชื่อม ประธาน กับ noun หรือ adjective ที่ตามหลัง ให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว กับประธาน ซึ่งหลักการเอ๊ะน้องก็โอ้ยอ่านงงไว้ใช้เชื่อมให้มันเป็นอันเดียวกันแปลว่าอะไร พี่ก็จะยกตัวอย่างให้น้องดูนะคะ เช่นคำแรก เช่นประโยคแรกคือ he became king เขากลายเป็นกษัตริย์ he became king become กลายเป็น become นี้เป็นช่องสองคือ he became king เขากลายเป็นกษัตริย์คำว่า became เนี่ยค่ะ กลายเป็นทำให้ he และ king เป็นสิ่งเดียวกัน เพราะว่าเขาและกษัตริย์ก็คือสิ่งเดียวกัน เพราะเขาเป็นกษัตริย์ แสดงว่า became ทำให้เขาและกษัตริย์กลายเป็นสิ่งเดียวกัน เพราะว่าถ้าพูดถึง he กับพูดถึง king ก็คืออันเดียวกัน เขากับกษัตริย์ก็คือสิ่งเดียวกัน เพราะว่าเขาเป็นกษัตริย์ กษัตริย์ก็คือเขา แสดงว่าเขา became เนี่ยทำให้ he และ king กลายเป็นสิ่งเดียวกัน หรืออีกประโยคนึง เช่น she is angry เธอโกรธ คำว่า is เป็นสิ่งที่ทำให้เธอ และความโกรธเป็นสิ่งเดียวกัน หรือว่าเอาเธอและความโกรธเป็นสิ่งเดียวกัน แปลว่าอะไร มันอารมณ์แปลว่า ความโกรธเนี่ยกลายเป็นสมคุณสมบัติเป็นลักษณะของเธอตอนนั้น คือเธอกำลังโกรธแสดงว่าความโกรธเนี่ยเป็นลักษณะของเธอตอนนั้นทำให้เธอและความโกรธกลายเป็นสิ่งเดียวกัน ฟังแล้วมันจะดูงงๆกว่าคำว่าเขาและกษัตริย์เป็นสิ่งเดียวกัน น้องอาจจะจำว่าทำให้เขาและกษัตริย์กลายเป็นสิ่งเดียวกัน คือเขาและกษัตริย์คือคนเดียวกัน หรือ she is angry คือมันทำให้คำว่าโกรธเนี่ยเป็นสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ นี่คือที่มันตามชื่อเลยค่ะ linking verb คือเชื่อม หรือบางคนโอ้ยอ่านแล้วงง linking verb มันสามารถสรุปได้ง่ายๆ คือเป็น verb อะค่ะ ที่ทำหน้าที่เหมือน verb to be อะค่ะ verb ที่ทำหน้าเหมือนที่เหมือน Verb to be สามารถเอา verb to be มาแทนได้เลย มันมีคำว่าอะไรบ้างนะ ก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่า become ที่พี่พูดคำแรกเลย he become king หรือ is is คืออะไร is คือ verb to be ก็ยังมี become กลายเป็น turn ก็เปลี่ยนเป็น get go ก็ได้รับโตขึ้นมา พี่รู้สึกว่าไอ้พวกนี้มันดูเป็นชุดเดียวกัน ซึ่งน้องจะถามว่า อ้าวแล้วพี่หนูจะรู้ได้ไงไหนเป็น linking verb พี่ไม่ได้ให้จำเป็นให้น้องต้องจำได้ว่า เจอคำนี้น้องรู้ว่ามันคือ linking verb พี่แค่อธิบายให้รู้ว่าคำว่า linking verb คืออะไร เผื่อว่า น้องมันจะช่วยในการทำข้อสอบให้ได้ขึ้น น้องสามารถจะแบ่งประโยคเป็นส่วนต่างๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่น้องไม่จำเป็นต้องแบบ โอ๊ย แล้วหนูต้องไปนั่งท่อง linking verb ไหมว่าคำว่า linking verb มีคำว่า become turn get grow พี่ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นนะคะ ก็ถ้าน้องรู้ไว้ก็ถือว่าน้องได้กำไรค่ะ แต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่าเครียด หรืออีกพวกหนึ่งคือ feel look sound taste smell ก็คือพวกความรู้สึกค่ะ ประสาทสัมผัส feel รู้สึก look ก็มอง sound คือการเสียงคือได้ยิน taste ก็ชิมรส smell ก็ดมกลิ่น เพราะฉะนั้นนี่คือ linking verb นะคะ finite verb ก็จะเป็นสิ่งที่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก พี่แค่ต้องการให้น้องรู้ว่า หลักเดียวของ finite verb ที่พี่ต้องการให้น้องรู้อย่างเดียวคือ finite verb ต้องผันตามประธานคือ singular หรือ plural tense คือพวก present simple present perfect แล้วก็ voice คือ passive หรือ active voice นะคะ ก็คือมีแค่นี้จริงๆ ที่เขาจะมาหลอก error ได้ ส่วนพวกนี้ก็น้องรู้ไว้ก็จะได้กำไรเผื่อบางอันมาถามเพิ่มน้องสามารถตอบได้ แต่น้องก็ไม่ต้องไปท่องนะคะ become เป็น linking verb อะไรแบบนี้มันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่ค่ะ ก็จบ finite verb หรือกริยาแท้ไปแล้ว ต่อมามีกริยาแท้ มันก็ต้องมีกริยาไม่แท้ใช่ไหมคะ เราก็จะมาดูเรื่อง non finite verb กันค่ะ เรื่องกริยาไม่แท้ คำว่าไม่แท้เอาแปลว่าอะไร มันคือคำที่มาจากคำเป็นเหมือนคำกริยา หรือมันเป็นพวกคำกริยานี่แหละ แต่มันดันไม่ได้ทำหน้าที่แบบกริยาค่ะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนรูป มันไม่ได้ทำหน้าที่แบบกริยาแล้วมันทำอะไร มันไว้ใช้ขยายค่ะ ซึ่ง non-finite จะแบ่งเป็น infinitive with to หรือ without to แล้วก็ gerund และ และ participle ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะอธิบายต่อว่ามันคืออะไร เรื่อง non-finite verb พี่อยากให้น้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นมีส่วนที่สามารถเอาไปใช้ออกข้อสอบ error หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมแบบการเติมใน cloze test หรืออะไรก็ตาม มันเป็นส่วนที่ไว้ออกเยอะมากในการเน้นว่าน้องรู้จัก grammar เรื่องกริยาหรือเปล่า หรือน้องรู้จัก grammar ดีพอไหม อย่างแรกคือ non-finite อย่างแรกคือ infinitive with to หรือ without to infinitive with to และ without to นี้จะไว้ทำหน้าที่เหมือน noun หรือ adjective หรือ adverb ค่ะ noun ก็คือใช้แทนนามหรือใช้เป็นการขยายพวกคำนาม หรือใช้ขยายพวกสิ่งต่างๆ คือมันถึงแม้มันจะพูดว่า verb infinitive ก็ตาม ถึงมันจะเป็น verb แต่ว่ามันดันไม่ใช่ทำหน้าที่แบบ verb มันใช้เป็น noun หรือ adjective หรือ adverb แทน ยกตัวอย่างเช่น I want to know the answer. น้องคิดว่า infinitive ข้อนี้เป็น infinitive with to หรือ without to คะ ข้อนี้คือ infinitive with to ค่ะ น้องเห็นไหมคะ I want to know to know นี้ทำหน้าที่เป็น verb ไหมคะ ฉันต้องการที่จะรู้คำตอบ verb คืออะไร ฉันต้องการ แสดงว่า want คือ verb ค่ะ to know to know นี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น verb มันเป็นหน้าทำหน้าที่เป็นคำนาม คือทำหน้าที่เป็น object ของ want ค่ะ คือฉันต้องการ ฉันต้องการอะไร ต้องการที่จะรู้คำตอบ เพราะฉะนั้นแสดงว่าการรู้นี้ไม่ได้เป็น verb ค่ะ เพราะว่าประโยคคือฉันต้องการ สิ่งที่เป็นหลักคือกริยาแท้คือฉันต้องการ แต่ต้องการอะไร เราก็เอา infinitive with to นี้มาขยายว่า ฉันต้องการที่จะรู้คำตอบ เพราะฉะนั้น to know infinitive with to ข้อนี้ทำหน้าที่เป็น noun ค่ะ แล้วยังมีอีกประโยคนึงที่แบบไม่ได้ทำหน้าที่เป็น noun เอ๊ะ ที่ทำหน้าที่เป็น noun ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกรรม เช่น to act like this Is childish. การทำตัวแบบเนี้ย มันเป็นเด็กเหมือนเด็กๆเลย ข้อนี้ก็เป็น infinitive with to ค่ะ คือคำว่า to act ทำหน้าที่เป็น noun แต่ว่ามันไม่ได้เป็นกรรมแล้ว มันเป็นประธานเลยค่ะ คือหมายความว่า การแสดงแบบเนี้ย มันดูเด็กมาก คำว่า childish น้องเอ้า childish คืออะไร น้องอาจคนอาจจะไม่รู้ ก็ได้เสริม grammar นิด เอ๊ะ เสริมเรื่อง vocab นิดนึงเลยค่ะ คำว่า shy น้องรู้ใช่ไหมคะว่าแปลว่าเด็ก childish คือทำตัวเหมือนเด็ก แสดงว่าแบบทำตัวเด็กๆ แบบอารมณ์แบบปัญญาอ่อนหรือเด็กๆ คือการทำตัวแบบเนี้ยมันดูเด็กๆเกินไปนะ น้องจะเห็นได้ว่า แม้ว่า act การแสดงจะเป็น verb ก็ตาม แต่มันไม่ได้ทำหน้าที่เป็น verb เลยค่ะ มันนำหน้าที่เป็นเหมือน noun แทนมาเป็นประธานของประโยคเลย ต่อมา non finite แบบที่สอง คือ gerund ค่ะ infinitive with to without to พี่ก็ยังไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะ พี่แค่ต้องการให้รู้ว่า ถึงแม้รูปมันจะดูเหมือนเป็น verb ก็ตาม แต่ว่ามันไม่ได้ทำหน้าที่แบบ verb ค่ะ แต่สิ่งที่พี่เน้นคือ gerund gerund คืออะไร gerund มีรูปแบบคือเอา verb มาบวก ing ทำหน้าที่เป็น noun ค่ะ เช่น I like swimming. ฉันชอบ ฉันชอบ การว่ายน้ำ swimming จากคำว่า swim ที่แปลว่าว่ายน้ำที่เป็น verb พอใส่ ing กลายเป็น noun ทันทีกลายเป็นการว่ายน้ำ คือฉันชอบการว่ายน้ำ ใน cloze test ที่พี่เคยเห็นมา มันจะมีให้เติม คือมันต้องการ noun น้องก็เอาเห็นคำว่า swim เอามันเป็น verb นี่นาแสดงว่าไม่ใช่ noun ละ ข้อนี้ตัดทิ้ง ถ้าเอา verb มาใส่ ing มันสามารถเป็น noun ได้นะคะ มันเรียกว่า gerund ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอ verb ing น้องก็ต้องรู้นะคะว่ามันทำหน้าที่เป็น noun แล้วค่ะ แต่ว่ามันมีบางอันหนึ่งที่ข้อสอบก็เอามาหลอกน้องอีกแล้วคือ gerund และ infinitive infinitive คืออะไรเอ่ยจำได้ไหมเมื่อกี้เพิ่งพูด infinitive คือ verb แต่ที่ดันไม่ได้ทำหน้าที่ verb คือมี with to และ without to บางที gerund กับ infinitive เนี่ย ของ verb คำเดียวกันเลยอะแต่ความมีความหมายต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น Try คำว่า try แปลว่าพยายามใช่ไหมคะ น้องก็ต้องน้องก็เอา try to do กับ try doing ก็ต้องมีความหมายเหมือนกันสิ เปล่าเลยค่ะ try to do ที่เป็น infinitive นี้ แปลว่าพยายาม try doing แต่มีความหมายว่าลองค่ะ สมมุติเราพูดว่า I try to eat vegetable ฉันพยายามกินผัก มันจะไม่เหมือนกับ I try eating vegetable คือฉันลองกินผัก เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอประโยคแบบนี้ บางครั้งมันจะเล่นใส่เป็น try to do ทั้งทั้งทั้งที่มันต้องการความหมายว่าลอง แต่ดันไปใส่ความหมายที่แปลว่าพยายามแทนน้องก็จะโดนหลอกโดยไม่รู้ตัว สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งคือน้องก็ต้องดูรูปแบบบ่อยๆนะคะ จะทำให้น้องเข้าใจ นี่เป็นคำที่ค่อนข้างออกบ่อยพี่เลยเอามาให้น้องดูนะคะ Try to do คือพยายาม try doing คือลอง Forget to do คือ forget ที่จะทำค่ะ ลืมที่จะทำแล้วน้องคิดว่า forget doing แปลว่าอะไร สมมติ I forget reading that book ฉันลืม แปลว่าฉันลืมว่าอ่านหนังสือเล่มนั้นไปแล้ว เหมือนถ้าหลักของพี่ที่แบบมันจะดู make make sense หน่อยๆ มั้งคะ คือ doing คือที่พี่บอกว่ามันจะกลายเป็น noun ใช่ไหมคะ อย่างเช่นคำว่า swim พอเป็นอย่างคำว่า swim นี่ว่ายน้ำพอเป็นเติม swimming ก็กลายเป็นการว่ายน้ำพอแสดงว่าถ้าเรามาเป็นอันนี้ สมมติ forget reading แสดงว่าฉันลืมการอ่านหนังสือ แปลว่าฉันลืมว่าฉันได้ทำอันนั้นไปแล้ว ฉันลืมการอ่านหนังสือนั้นไปแล้ว เพราะฉะนั้น forget doing แปลว่าลืมว่าทำไปแล้ว น้องถ้าน้องเข้าใจแล้วน้องสามารถเข้าใจแบบที่พี่อธิบายเมื่อกี้ได้ก็จะทำให้น้องสามารถแยกคำว่า forgot to do กับ forgot doing ได้นะคะ คือ forgot ลืม doing คือคำนาม คือลืมนามนั้นไปแล้ว คำนามนั้นคือเกี่ยวกับการกระทำ เช่น forgot eating ฉันลืมการกินนั้นไปแล้วแสดงว่าลืมว่าได้กินไปแล้วอะไรแบบนี้ ซึ่ง forget เวลาลืม ถ้าเราลืม เราแล้วเวลาเราจำได้ก็คือ remember ใช่ไหมคะคำ remember ก็เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าน้องจำคำว่า forget ได้น้องก็จะจำ remember ได้ เพราะนั้นแสดงว่า remember remember to do แปลว่าจำได้ว่าจะต้องทำอันนี้นะ แต่ว่า remember doing จำได้ว่าทำอันนี้ไปแล้วนะจำได้ในการกระทำนี้นะ ส่วน stop to do คือหยุดเพื่อจะไปทำค่ะ หยุดอย่างหนึ่งเพื่อจะไปทำ ส่วน stop doing แปลว่า หยุดทำสิ่งนั้น ข้อนี้พี่ก็ใช้หลักจำเหมือน forget doing คือ stop คือหยุด หยุด noun นั้นคือหยุด หยุดสมมติ stop swimming คือหยุดการว่ายน้ำ ก็คือหยุดว่ายน้ำ ส่วน stop to do แปลว่าหยุดเพื่อจะไปทำ ยกตัวอย่างเช่น stop to read, stop reading ปิดโพยนะคะ น้องลองปิดโพยหลับตา ลองตอบในใจว่า stop to read แปลว่าอะไรคะ และ stop reading แปลว่าอะไร stop read stop to read แปลว่าอะไรนะ stop to read แปลว่า หยุดเพื่อจะไปอ่านหนังสือ เช่น น้องเล่นเกมอยู่บอกน้อง stop to read คือ หยุดเล่นเกมเพื่อจะไปอ่านหนังสือ แต่ว่าถ้าน้องอ่านหนังสืออยู่น้องก็ stop reading คือหยุดอ่านหนังสือนั้น เพื่อจะไปเล่นเกม อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ที่พอจะให้น้องรู้ว่า gerund แบบ try to do หรือ try doing มันมีความต่างกัน แม้จะเป็นของ verb คำว่า try คำเดียวกันก็ตาม เพราะฉะนั้นน้องบางคนอาจจะ เอ๊ะ หนูจะรู้ได้ไง ก็งานอังกฤษเป็นวิชาที่น้องไม่สามารถเข้าใจทันทีได้เหมือนเลข โอ้ยเข้าใจแล้วเข้าใจเลย อังกฤษเป็นวิชาที่น้องต้องค่อยๆสะสมเนื้อหาความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นจะหวังให้น้องแบบได้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างภายในครั้งเดียว พี่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ น้องก็ต้องเจอตัวอย่าง พอไปเจอคำใหม่น้องก็เออมาดู เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เพื่อสะสมไปเรื่อยๆนะคะ